ปั๊บว้าน่ะ
Wow.
ยอดอีกไหมล่ะว้า
ก็ตลาดเรื่อง
ตำสมตำสม
ไปมัน
Wow.
ว่าแต่เฮา
ตำสมมีไงเสียวแบบเผ็ดหรือแบบบ่เผ็ด
เอาแบบแซ่บๆให้หลาน
ให้เอา
ให้อันนี้บ่ได้ปวดบ่คือหัวใหญ่หัวใหญ่ตัวนี้
เออเหนียวไอ้เหนียว
โอ้
จะถามหา
เอาแบบขนาดกลาง
ถามให้หยัง
ไปจอย
หึ
อืม
ถามมาเอาขนาด
เอาโหลหนึ่ง
ฮัลโหลหนึ่งแม่นบ่
อืม
ของพริกนี่ล้างมันแล้วเนาะ
ย้ายใช้เท่าไหร่
อืม โหลหนึ่ง
โหลนึง
ฮัลโหลหนึ่งแม่นบ่
กินแรงแรงเฮียนอ่อนสีอ่อนสูอ่อน
ทำโหลหนึ่งเด้อ
โหลหนึ่งกับหนึ่งสองสี่หกแปดสิบ
อืม เออโหลหนึ่ง
สิบสองฮัลโหลหนึ่งแม่นบ่
เออโหลหนึ่ง
เออได้
กินกับแรงออกเฮียนบ่
เอาถ้าฮับแล้วเท้าเท้า
ฮับเท้ามาฮับจักกระบือ
เท้า ถ้าฮับถ้าฮับถ้าฮับ
โอ้ปลาแดกหมักไหม้น้ำ
หัวกัน
ว้า
ตอน
ใส่มะเขือเทศลงก่อน
จะไปเก็ดเทกะโหลหนึ่งบ่
กี่ก่อน
มันบ้าในอันนั้นแห้งละใดลูกไผ่เจ้า
อืม
บ้าแห้ง
คอยว่ามันมึงมันมึงกูเป็นบาคือมึงบอกแล้วมันว่าเฮ็ดหลายคนแล้ว
บ้านมันก็บ้า
เห็นบ่
โอ้ย
เห็นบ่ตาเขาพิการไปขึ้นฮอดโกกอัน
ใส่หมักนาวเลยทีนี้
ม่วง
เอาหน้าเขา
เพิ่นว่าเพิ่นได้มาสามพัน
เอาเอาครับ
เอาเครื่องโหล
เพราะว่าสามหมื่น
เอาครับ
สามปีนี่บ่มึงได้เงินสามพัน
เอา
มันก็ถือว่าแล้วที่ละพวง
โอ้ย
เอาหน้าไปใส่เครื่องโหล
โอ้ยใส่หลาย ๆ เลยพี่น้องมันจะแซ่บใส่หลายแซ่บหลาย เออ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ว่ามันก็แล่นคน
ว้าบ
รถ
ว้าบว้ายเอาเอาครับปุ๊บโอ้ยนาน
เออ
หีบตำไม่แดก
เออ
Wow.
ผมพ่อเขาจังไว้มึงอันนี้เนาะ
ปั๊บปั๊บใส่เลย
พี่น้องไม่กินดีนะ
ใส่บังทั่วหน่อยๆถ้าบ่แซ่บให้เตะว้ายมันนี่บ่มีกันซีมมีผัก กระสอบหนึง โอ้ยหลายคนอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่อยู่นี่เด้อ นี่เท้าบอกว่าฮับฮับฮับปั๊บปั๊บจอกจอกว้ายแสบแสบเอามาซิม
บอกตัวมา
มาซิมใหม่กินนะมาซิมแล้ว ว้าวสุดยอดเลยประเทศนี้โอ้ใส่แม่งพี่น้องยอดดีไหมล่ะว้าเดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวโทรกันพวกกันฮัลโหลหัวบ่เออลงมากินข้าวตายอยู่